สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ติวจาก Idealgroups Channel ค่ะ ประเทศจีนนะคะ เป็นประเทศที่มีผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี มากที่สุดในโลก แต่ณปัจจุบันนะคะได้เข้าสู่วิกฤตฟองสบู่รถ อี วี ซึ่งจะเห็นได้จากเมื่อไม่นานมานี้ที่มีรายงานว่าพบสต็อกรถ อี วี จอดทิ้งไว้จำนวนมาก ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ผลิตรถ อี วี จีน อยู่ไม่รอด จากเดิมที่เคยมีบริษัทรถ อี วี เกือบ ห้าร้อย ราย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่มีปิดกิจการไปราว สี่ร้อย ราย เหลือเพียงประมาณ หนึ่งร้อย ราย ในปัจจุบันที่ยังคงอยู่รอด คำถามตามมาคือ เกิดอะไรขึ้นกับ อี วี จีน จนนำมาสู่วิกฤตในครั้งนี้ สาเหตุนั้นมาจากอะไร ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน จีนเคยประสบปัญหามลพิษทางอากาศสูง ท้องฟ้ากรุงปักกิ่ง และอีกหลายเมืองเต็มไปด้วยหมอกพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเร่งขยายอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัญหานี้ได้ทำให้รัฐบาลจีน หันมาเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมด้วยการออกระเบียบควบคุมอย่างจริงจัง และส่งเสริมพลังงานสะอาด ท้องฟ้าที่เคยดูมืดมัวก็สดใสมากขึ้นเรื่อยๆจีนยังออกนโยบายสนับสนุนรถ อี วี อย่างเต็มที่ ด้วยการให้เงินอุดหนุนสูงถึง หกหมื่น หยวน หรือราว สามแสน บาทต่อคัน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงทำให้ราคารถ อี วี น่าดึงดูดเมื่อเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันค่ะ การส่งเสริมเชิงรุกเช่นนี้ ทำให้บริษัทรถ อี วี จีนมากมายเข้าไปเกาะกระแสนี้ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนโควิด สิบเก้า มีผู้ผลิตรถ อี วี จีนสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย และเมื่อปีที่แล้วจีนผลิตรถ อี วี กับรถ อี วี ไฮบริด มากถึงกว่า หก ล้านคัน โดยเพียงจีนประเทศเดียวครอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรม อี วี รวมทั่วโลก ด้วยกระแสนี้จึงทำให้บริษัทต่างแห่เข้ามาผลิตรถ อี วี กันเป็นจำนวนมาก แข่งขันกันลดราคาเพื่อดึงดูดลูกค้า หลายบริษัทยอมแบกรับการขาดทุนเพื่อชิงส่วนแบ่งในตลาด ไม่เว้นแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้า เทสลา ก็ต้องประกาศลดราคาตามเพื่อให้สามารถสู้ราคาได้นั่นเองค่ะเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ จีนเผชิญระบาดโควิด สิบเก้า รัฐบาลดำเนินมาตรการปิดเมืองอย่างเข้มงวดและยาวนาน ประกอบกับจีนเข้าควบคุมการเติบโตของทุนใหญ่ ซึ่งแม้ปัจจุบันจีนจะเปิดเมืองแล้ว แต่เศรษฐกิจจีนยังคงเผชิญความซบเซา เงินเฟ้อจีนกลายเป็นติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม และบวกเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม สะท้อนภาวะเงินฝืด ซึ่งสวนทางกระแสโลกที่เผชิญเงินเฟ้อ เมื่อเศรษฐกิจจีนเผชิญความซบเซาประกอบกับธุรกิจ อี วี แข่งขันสูง และส่วนกำไรจริงก็น้อยมาก อีกทั้งรัฐบาลลดเงินอุดหนุนลง หลังจากที่อุดหนุนมาตลอด สิบ ปี จึงทำให้บริษัทเช่ารถจำนวนมากปิดตัวลง รถที่บริษัทซื้อไว้ถูกนำมาจอดทิ้งไว้ในลานร้างนับหมื่นคัน บริษัทผู้ผลิต อี วี จีน จากเดิมเกือบ ห้าร้อย ราย ออกจากตลาดรถ อี วี ราว สี่ร้อย ราย เหลือเพียง หนึ่งร้อย รายในปัจจุบันที่ยังคงอยู่รอด โดยบริษัทที่ยังเติบโตต่อเนื่องก็หนีไม่พ้นบริษัทสายป่านยาวอย่าง บี วาย ดี Tesla ไซ โดยบทสรุปแล้วจากกระแสรถ อี วี ที่ผ่านมาแรงในจีนพร้อมนโยบายรัฐที่อุดหนุนสูงถึง สามแสน บาทต่อคัน จึงทำให้บริษัทจีนจำนวนมากต่างกระโจนเข้ามาทำธุรกิจนี้ การแข่งขันด้านราคาจึงเชือดเฉือนกันอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม โควิด สิบเก้า กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีการปิดเมืองอันยาวนาน ผู้คนอยู่แค่ในบ้านประกอบกับรัฐบาลก็จัดระเบียบการเติบโตของตลาดทุนด้วย และยิ่งในสภาวะแข่งขันอันดุเดือดนี้ บริษัทผู้ผลิตและให้เช่ารถ อี วี จึงล้มหายจากไปเป็นจำนวนมาก เกิดสุสานรถนับหมื่นคัน เหลือเพียงบริษัทยักษ์ใหญ่เท่านั้นที่ยังคงอยู่รอด ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถยนต์ อี วี ในจีน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ